นั่งไอ้นี่
หัวหน้ามีไหมครับหัวหน้า
งวดที่ห้ามีลูก
บอกว่างวดที่5มีนะครับ มาแล้วนะครับ4งวดนะครับ งวดที่5มาอีกนะครับ
ถูกทุกคนลูกถูกทุกคนที่มานี่ถูกทุกคนลูก
สาธุสาธุนะครับ
ขอน้ำ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมประวัติวันวินจาก Pnewssurin Thailand นะครับก็เดินทางมาที่จอมปลวกนะครับ นะครับก่อนอื่นที่เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาถูกนะครับถูกเลขนะครับบอกว่าเขียนไว้ให้ด้วย ถูกเลข22ใช่ไหม อ๋อที่ชี้ไว้เดี๋ยวไปดูข้างใน อ๋อ อันนี้ที่เขาตั้งวันนั้นใช่ไหม
ก็ได้22
ตั้งวันนั้น
ก้อนเนี่ย2223มาดิ ก็ได้22นี่นะ
วันนั้นตั้งได้22อันนี้2อันนี้อะไร178ป่ะ
นี่งวดที่แล้วที่โดนกันเต็มเลยนะ
งวดที่แล้วที่ถูกกันอ๋อที่วันที่ตั้งศาลนะครับ วันที่ตั้งศาลผมไม่ได้มานะครับท่านผู้ชมนะครับก็ไม่ได้เดินทางมานะครับ
ผมก็ไม่ได้มา
อันนี้ก็จะมีเลข22อันนี้อะไร330หรือเปล่าแล้วก็23 27 23 27เนาะ น่าจะประมาณเนี้ยนะครับ ก็อันเนี้ย63วันนั้นนะครับ วันนั้นใครเขียนนะป้ารู้ไหม
โอ้บ่แม่นนั่น
ฮะ
จำบ่ฮะ
คนตั้งศาลใช่ไหม
คนตั้งศาลล่ะ
คนตั้งศาลเขาเขียนไว้นะครับ น่าจะอาจารย์นะครับ งวดที่เขียนไว้ให้เดี๋ยวมาดูงวดนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า งวดเนี้ย จะได้เลขอะไรนะครับที่นี่นะครับอันเนี้ยที่เรามาอยู่ตรงเนี้ยนะครับเพราะว่าเป็นงวดที่แล้วเดี๋ยวมาดูงวดนี้กำลังรอกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูความคลึกครื้นของที่นี่นะครับว่าชาวบ้านอ่ะรอกันเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรากระดุเดินเตะ มันอยู่ในป่านะครับอยู่ในป่าก็เป็นป่าช้าเก่านะครับที่นี่นะครับเนี่ยเดี๋ยวจะเดินไปดูว่าคนที่เนี่ยเยอะขนาดไหนนะครับตอนนี้นะครับ ก็มานั่งรอกันนะครับมานั่งรอกันเยอะมากครับ ชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องนะครับ มารอโชครอลาภกัน รอตัวเลขกัน นะครับ นะครับนี่นะครับก็มารอกันนับถึงด้านตัวเลขครับ ที่แล้วเขียนให้ที่นั่นนะครับอย่างสวยงามถูกไปเยอะถูกไปหลายคนมากกับตัวเลข22ครับงวดนี้มาติดตามกันต่องวดนี้มาติดตามมาเอาเลขกันต่อนะครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูปู่นะครับปู่ที่จะลงเอาเลขครับวันนี้นะครับ ว่าท่านจะลงแล้วจะได้ตัวเลขอะไรกันนะครับตอนนี้นะครับก็ชาวบ้านก็มานั่งรอครับมานั่งรอกันนะครับเยอะแยะเลยนะครับเยอะแยะเลย นะครับเพราะว่างวดที่แล้ววันที่ตั้งศาลนะครับก็ถือว่า ได้ถูกกันเป็นที่เยอะแยะชาวบ้านก็ปากต่อปากนะครับก็เลยเข้ามาชมเข้ามารอตัวเลขวันนี้นะครับเวลาประมาณสัก9 โมงกว่าๆนะครับ9 โมงกว่าๆก็จะ ได้รู้ผลน่าจะประมาณสัก9 โมงครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมารอติดตามว่าปู่จะทำพิธีแล้วได้ตัวเลขอะไรกันนะครับที่นี่นะครับ ครับตอนนี้ก็อาจารย์ทำพิธีเปิดนะเปิดเพื่อที่จะให้ กับ การขอเลขขอหวยในครั้งนี้นะครับก็ให้เห็นตัวเลขที่ชัดเจนนะครับเป็นการทำพิธีเปิดการทำพิธีขอครับสถานที่ขอ ภพภูมิที่นี่นะครับก็ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีการ ลงเอาเลขนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเป็นบรรยากาศ ชาวบ้านนะครับ มานั่งรอนะครับมานั่งรอก็มารอลุ้นถึงนั่นตัวเลขกันครับว่าวันนี้นะครับจะได้ตัวเลขอะไรกันนะครับ
มีใครเอาน้ำแดงมาไว้โน่นมึงยัง
นมิตรูปแม่พระ
หนิงน้องหนิงดูเอา เดี๋ยวส่งเลขไปให้ แล้วส่งเลขที่โนนมาด้วย โอเคนะ ถุงอันใหญ่อะ ตาซื้อแล้ว10คู่อะกี้เนี่ย แต่น้ำมันไม่ร้อนนิยม
โอ้
ญาติโยมมาเรื่อยๆทยอยมา ไม่ได้เห็นเลขครับคุณดูเด้อ นั่งไอ้นี่ <laughs> วิ่งเหนื่อยแต่เช้าแล้วเนาะ
กลาง
บางทีก็จุดตั้งนานแล้วเนี่ย
มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไหว้เพื่อบูชา
ญาติโยมมาเรื่อยๆทยอยมา ไม่ได้เห็นเลขครับคุณดูเด้อ นั่งไอ้นี่ <laughs> วิ่งเหนื่อยแต่เช้าแล้วเนาะ
กลาง
บางทีก็จุดตั้งนานแล้วเนี่ย
มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไหว้เพื่อบูชา ดำรงภาษี
ไปเอาน้ำ
บัดเมื่อคราวเท้าพญานาคหมดใจ สำแห่งทรงศีลอยู่สโภคาม มีความเลื่อมใสในพระสิริวิลาส เล็งเห็นโอกาสรัศมีพุทธองค์ดำรงพระธรรม ใต้ต้นจิกจึงฟังนาที ตั้งแต่ทีพายุคนอันแห้งกล้า
มาครับ ตอนนี้มาดูพ่อปู่นาคราชกำลังทำพิธีขอโชคขอลาภนะครับกับจอมปลวก ที่จังหวัดสุรินทร์ มาครับ มาดูกันนะครับ
น่าจะเป็น6นะครับ น่าจะเป็น6นะครับ61นะครับ61นะครับ61นะครับ3นะครับ613นะครับ
มาดูนะครับ เพื่อนๆชาวเฟซเลขอะไร ดูเอาเองนะ
ยายบอกว่า30
ดูเอานะ
613นะครับ ที่เห็นตอนแรกเป็นยกเป็น6นะครับ13ตอนนี้นะครับ30นะครับ มี30ด้วยนะครับ5 1 51นะครับ
คนเยอะมากนะวันนี้
นะครับ ตอนนี้ก็ รอกันนะครับ
ล่างล่างเฮ้ยล่าง
0 นะครับ ล่าง
เอาดูล่าง
ดูล่าง ดูล่างนะครับ ดูล่างนะครับ
อ้าว
2
เออ
1251นะครับ
คนที่เขาดูไม่ออก เขียนให้คนที่เขาดูไม่เป็นนายปู เขียนให้คนที่เขาดูไม่เป็นน่ะ
6นะครับ อันนี้6แน่นอนนะครับ6 1นะครับ5 6 1 5นะครับ615นะครับ3นะครับ3 1 5 315นะครับ
315 615
เดี๋ยวปู่จะเขียนให้นะครับ เดี๋ยวปู่จะเขียนให้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าปู่จะเขียนเลขอะไรให้นะครับ ปู่เขียนนะครับ ปู่เขียนนะครับ
3 1 5 สาริกติโปกตนาจกติอัตอุ้ย
โชว์ให้หน่อยครับโชว์ให้หน่อยครับ อ๋อนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ 615 315นะครับ1215นะครับ615 315 1215นะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนปู่ทำมือนะครับ
เฮ้ยลูกเอ้ยก่อนลูกเอ้ย เฮ้ยวันนี้ไม่ออกก่อนลูก งวดที่ห้ามีลูก
บอกว่างวดที่5มีนะครับ มาแล้วนะครับ4งวดนะครับ งวดที่5มาอีกนะครับ
ถูกทุกคนลูกถูกทุกคนที่มานี่ถูกทุกคนลูกเอ้ย
สาธุสาธุนะครับ
ขอน้ำให้ปู่ด้วย
น้ำเปล่าปู อะไรครับ
เฮงเฮงทุกคนลูกวันนี้ถูกแน่นอนลูก
ปู่บอกว่าวันนี้ถูกกันแน่นอนครับ ถูกกันแน่นอน พรมน้ำมนต์ให้นะครับ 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 สาธุสาธุ
สาดไปเลยลูก
ปู่ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะครับ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ปู่เสร็จก่อนครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับปู่นะครับ ว่างวดเนี้ย
316
อาจารย์นะที่ลงนะครับกับปู่นะครับว่าได้เลขอะไรบ้างนะครับ มาดูข้างในนะครับ มันเป็นเลขอะไรบ้างครับ
316 613
316 613
ตัวนี้ใช่ตัวนี้จะเป็น5เป็น7ได้513 613เลขสวยนี่
513 613
อย่าไปถูกมันจะแตกมันจะแตกออกได้
นะครับ
เพื่อนๆชาวเฟซดูเอานะครับ ตอนนี้คนกำลังมุงดูมากนะครับ
นี่ ปู่อาจารย์นะครับเดินทางมาจาก
ปู่นาคราชได้ทำพิธีจบแล้ว
ลพบุรีนะครับ วันนี้นะครับ
จากไปลพบุรีต่อ
แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูจุดธูปเสี่ยงของ
พี่น้องชาวสุรินทร์หมู่บ้านลำดวน ทุกท่านนะครับ ที่นำอาหารข้าวปลามาเลี้ยง
ชาวบ้านก็เข้ามากันครึกโครมนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ต่างคนก็ต่างได้ตัวเลขครับ513 613นะครับ กับ1215นะครับ1215นะครับ ล่าง1215นะครับ บน613 513นะครับ นะครับ
ไม่อั้นหรอพี่แบบนี้
เสร็จพิธีแล้ว
เฮ้ยอันนี้เป็นที่ปู่เขียนให้นะอันนี้เป็นปู่ที่ปู่เขียนให้เนาะนะครับ ก็เมื่อกี้นะครับเป็น615 315นะครับ ก็มีล่าง1215 12กับ15นะครับ ชาวบ้านก็ไปถ่าย ที่น้ำมนต์นะครับน้ำมนต์ปู่ก็พูดกับผมแล้วนะครับ บอกกับผมว่า615 315นะครับครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่นี่นะครับที่บ้านลำดวนเนาะที่ป่าช้านะครับ แล้วก็มาการเอาเลขเอาหวยนะครับที่นี่นะครับ หลายคนนะครับ หลายคนก็มารอจดจ้องแล้วก็ได้ตัวเลขกันไปแล้วนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ วันนี้เมื่องวดที่แล้วที่ผ่านมาก็พากันเข้าถูกกันไปหลายคนนะครับที่มาร่วมในการขึ้นศาลเนาะขึ้นตั้งศาลเนาะหรือว่าผมไม่ได้มานะครับ งวดที่แล้วก็ถือว่าเขาถูกกันคนเยอะมากนะครับ วันนี้คนก็มารวมที่จะมาขอตัวเลขครับ ก็ มาลุ้นกันว่างวดเนี้ยนะครับงวดที่จะถึงเนี่ยนะครับจะถูกหรือไม่ถูกนะครับ หรือว่ายังไงหรือจะต้องเอาไปตัดเล่นนะครับ ก็อย่าลืมเด้อตัดเล่นกันด้วยนะครับ615 315กับ1215นะครับโอเควันนี้นะครับผมประวัติวันวินจาก Pnewssurin Thailand ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดติดตามชมกดครับขายกดไลค์กดแชร์แล้วก็พูดคุยให้กำลังใจกันนะครับขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวผมจะไปต่อนะครับวันนี้ก็จะมี หลายองค์หลายทรงหลายที่นะครับก็ต้องไปหลายๆพื้นที่เนาะนะครับเพื่อที่จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนำเสนอให้ท่านชมผมไม่รู้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเพราะว่าคนที่จะเฉลยให้คุณคือกองฉลากนะครับวันนี้ผมมาเพื่อที่จะเป็นกองเฉลยให้กับทุกคนว่าที่ไหนมีเลขอะไรบ้างนะครับก็มาดูกันเนาะเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับวันนี้ไปติดตามชมนะครับก็อย่าลืมเด้อนะครับที่นี่เลขนะครับก็น่าสนใจอีกหนึ่งเลขก็เพราะว่าเห็นชาวบ้านเขามาเขาถูกงวดที่แล้วกันเยอะนะครับโอเคนะครับก็เดินทางก่อนนะครับสวัสดีครับ